สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับไอคอนล้านดาว โอ้ยเหี้ยกูแรงอะไรวะ ไม่ไม่ไม่ใช่แรงแรกเว้ยแรงอะไรวะ ไม่รู้กูไม่รู้ ไอ้แรงนั่นอะ แรงอะไรเหี้ย เขาเรียกว่าแรงอะไรวะ แรงอะไร แรงแรง ที่มันอยู่ในสี่อะ ในอันดับสี่อะอันดับสี่อะ ไม่รู้กูไม่รู้ไอ้เหี้ย เอ้า กูก็ไม่รู้ เอาไงอะงั้นงั้นเอาไงอะ กูไม่รู้กูไม่รู้จริงๆอันเนี้ย มึงอย่ามาล้อเล่นกูไอ้เหี้ย จริงกูไม่รู้ เอ้า ตอนนั้นมันยังจำได้เลยแรงอะไรวะแรงคอน อะไรแรงเหี้ยอะไร ไม่รู้ มึงไม่รู้ก็ไม่รู้
Welcome to Arena of Valor.
เออก็นั่นดิ ไม่รู้ช่างแม่งเหี้ย
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
อันนี้ เล่นคนละ เกมนะครับคนละเกม
Prepare to engage.
กูไม่รู้นะ นี่เกมอะไรวะ โปเกมอนเกิร์ลเนี่ยเหี้ยแม่งเหี้ย ไม่ใช่ girl ผู้หญิงงี้นะโกอะเดี๋ยวกูว่าต้องออกไปข้างนอกไปหาโปไปจับโปเกมอนอะ เกมที่อะไรวะเนี่ย อาร์ วี อะ เออ อาร์ วี หมุนแน่แน่งั้นแน่ ดีเนาะ พ่อมึงไอ้เหี้ยมาสองตัว เฮ้ย เกินอืมมามึงเข้าป้อมมานี่ หาปะล่ะ มึงเข้าป้อมมา เอาดิ อืม
Blood.
แม่เหี้ยมากันเป็นตี้เหี้ยเต็มเลย จะบอกนะไม่เข้าฟาร์มหมดเลย
Expect me to smile?
ไม่ใช่ว่าแม่งเข้าฟาร์มหมดเลยนะ เออเออสวยสวยสวย อืมอย่างนี้เดี๋ยว จริงๆก็ไม่บอกอันนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ กูเล่นเกมมือดีกว่ามึงจะเล่นเกมเหี้ยอะไรอีกไอ้สัสกูถามจริง มันต้องเกมนี้ เกมอะไรวะ นี่มันต้องใจมันไหนเลย เอามาดูดิ อ๋อไอเกม Free Fire เอ้ยเราบอกเราบอกเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมลืมเฮ้ยโทษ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 
Been defeated.
เอาดิเอาคลิปถึงในป้อม ไอ้ ไอ้ไม่เห็นเลือด ตายแล้วเมื่อกี้ ถ้าไม่ออกตายแล้วเมื่อกี้ ไม่มีใครมาลวงนะ อย่านะพี่อย่าอย่า สวย
Your team has destroyed a tower.
สวัสดีครับน้อง
Enemy has been defeated.
มาแล้ว แรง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 
Bloodbath.
หลังมาได้หนึ่งตัว เออ ไอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป อืม
Double kill.
เกือบบอกเลย
Ultimate. Vengeance comes. Shut down.
อืม เกือบตายเมื่อกี้เกือบตาย อืม ไม่เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออเออยังไงก็ได้บอกแล้ว แน่แน่
Your team has destroyed a tower. Vengeance comes for you.
เฮ้ย วับ ปับแตก เออ นอกลงคลิปอยู่มั้งมันกระโดดมาเนาะ